เข้ามาสิเย็นนี้ฉันไม่อยากได้แค่เพื่อนคุยเท่านั้น ฝนตกพรำๆตั้งแต่ช่วงบ่ายถนนสายระหว่างเชียงใหม่ไปเชียงรายเต็มไปด้วยหมอกจางๆฉันชื่อ มิน หญิงสาววัย ยี่สิบแปด ปีที่เพิ่งลาออกจากงานบริษัทในกรุงเทพมหานคร เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ในภาคเหนือ ฉันขับรถคนเดียวรถคันเก่าที่เหมือนจะพังทุกเมื่อ ข้างทางเต็มไปด้วยป่าสนแอละเม็ดฝนที่เริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆ พอถึงทางโค้งแถวดอยสะเก็ดรถของฉันดับสนิทเสียงเครื่องเงียบลงพร้อมกับความเงียบของป่า ฉันพยายามสตาร์ทอยู่หลายครั้งแต่ไม่ติดเลย ฉันถอนหายใจแรงแล้วเปิดกระจกมองออกไปเห็นเพียงหมอกขาวและฝนที่เทลงมาอย่างไม่ปราณี แย่แล้วสิ ฉันพึมพำกับตัวเอง ในขณะที่กำลังคิดว่าจะทำอย่างไรต่อไป ไฟหน้ารถอีกคันก็ส่องมาจากด้านหลัง ชายคนหนึ่งขับรถกระบะสีดำมาจอดใกล้ๆเขาเปิดประตูลงมาพร้อมร่มสีเทา รถเสียเหรอครับ เสียงของเขาอบอุ่นแต่หนักแน่นฉันพยักหน้าเขายิ้มเล็กน้อยก่อนจะเดินเข้ามาใกล้ ให้ผมช่วยดูไหมครับ เขาชื่อ ออทิ ชายวัยสามสิบกลางกลางหน้าตาคมเข้มแต่แววตาเต็มไปด้วยความอ่อนโยน เขาก้มลงเปิดฝากระโปรงรถและพยายามดูระบบสายไฟอยู่นาน แต่ฝนตกหนักขึ้นทุกที คืนนี้คงสตาร์ทไม่ติดแล้วครับฝนแรงแบบนี้อาจต้องรอเช้าถึงจะซ่อมได้ แล้วฉันจะไปยังไงดีคะ ฉันถามด้วยน้ำเสียงกังวล เขาชี้ไปยังบ้านไม้หลังหนึ่งที่อยู่ไม่ไกล บ้านผมอยู่ตรงนั้นเข้ามาพักก่อนก็ได้ เดี๋ยวผมมาหาผ้าเช็ดตัวให้ ฉันลังเลอยู่ครู่หนึ่งแต่ฝนที่เทลงมาไม่หยุดทำให้ไม่มีทางเลือก ฉันจึงพยักหน้าและเดินตามเขาไป ขีดขีดขีด บ้านของงอที่เป็นบ้านไม้เล็กๆอยู่กลางเนินที่มองเห็นวิวภูเขาไกลๆมีแสงไฟอุ่นๆลอดผ่านหน้าต่าง เขาเปิดประตูให้ฉันเข้าไปกลิ่นไม้ผสมกลิ่นกาแฟลอยอบอวลทั่วห้อง เข้ามาสิเย็นนี้ฉันไม่อยากได้แค่เพื่อนคุยเท่านั้น เขากล่าวพร้อมรอยยิ้ม ฉันชะงักเล็กน้อยคำพูดนั้นฟังดูประหลาดในตอนแรก แต่แววตาของเขาไม่ได้มีความหมายชวนเชื่อมโยงทางกายเลยแม้แต่น้อย มันคือแววตาของคนที่โดดเดี่ยว ฉันหมายถึง เขาหัวเราะเบาๆ ผมอยู่คนเดียวมานานอยากมีใครสักคนที่นั่งดื่มกาแฟด้วย พูดคุยกันบ้าง ฉันรู้สึกโล่งใจและหัวเราะตามก่อนจะรับผ้าขนหนูจากมือเขา ขีดขีดขีด ออที่ชงโกโก้ร้อนสองแก้วเขาเล่าว่าเคยเป็นวิศวกรในกรุงเทพมหานคร แต่หลังจากภรรยาเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ เขาก็ย้ายกลับบ้านเกิดและใช้ชีวิตเงียบๆอยู่บนดอยแห่งนี้ ผมเคยคิดว่าชีวิตจบแล้วไม่มีใครอีกแล้ว เขากล่าวเสียงเบา แต่บางที พระเจ้าก็อาจส่งใครบางคนผ่านมาเพื่อเตือนว่าเรายังมีค่ายังมีหัวใจ ฉันฟังอย่างเงียบๆขณะที่ฝนยังคงตกนอกหน้าต่าง แล้วคุณละมินทำไมถึงขับรถคนเดียวในคืนฝนตกแบบนี้ ฉันลาออกจากงานข้าเหนื่อยกับชีวิตเมืองเหนื่อยกับความสัมพันธ์ที่ไม่จริงใจ อยากเริ่มต้นใหม่ เขายิ้ม บางครั้งคนเราต้องหลงทางก่อนถึงจะพบทางที่ใช่ ขีดขีดขีดค่ำคืนนั้นเรานั่งคุยกันยาวนานเรื่องงานเรื่องฝันเรื่องความสูญเสียฉันรู้สึกเหมือนเจอเพื่อนเก่าที่เข้าใจหัวใจได้อย่างประหลาด เขาเปิดไฟอุ่นในเตาผิงเสียงฟืนแตกดัง แป๊ะแป๊ะ เพิ่มความอบอุ่นในห้องเล็กๆ ระหว่างนั้นฉันเห็นรูปถ่ายของหญิงสาวคนหนึ่งวางอยู่บนโต๊ะ เป็นหญิงสาวผมยาวในชุดผ้าซิ่นยิ้มอ่อนโยน เธอชื่อพิมพ์ภรรยาผม ออที่พูดอย่างสงบ เธอจากไปเมื่อสามปีก่อนแต่ผมยังคงรู้สึกว่าเธออยู่ที่นี่ทุกวัน ฉันพยักหน้าเบาๆ ความรักแบบนั้น สวยงามจังค่ะ ใช่ครับแต่บางครั้งมันก็เป็นทั้งของขวัญและบทเรียน ขีดขีดขีด รุ่งเช้าฝนหยุดตกหมอกบางๆปกคลุมทั่วหุบเขาออที่ช่วยซ่อมรถให้ฉันจนสตาร์ทติด เขาไม่รับเงินแต่ส่งเพียงยิ้มอบอุ่น เมื่อคืนขอบคุณนะคะสำหรับที่พักสำหรับคำคุยดีๆ ผมต่างหากที่ต้องขอบคุณคุณ เขาตอบ เมื่อคืนผมรู้สึกเหมือนได้เจอใครสักคนที่ทำให้หัวใจผมเต้นอีกครั้ง ฉันยิ้มกลับ ฉันก็เหมือนกันค่ะ ก่อนจะขับออกไปฉันหันไปมองบ้านไม้หลังนั้นอีกครั้ง เขายืนอยู่ตรงระเบียงยกมือบอกลาฝนที่ตกเมื่อคืนทิ้งกลิ่นดินชื้นไว้ทั่วอากาศ และในใจฉันก็รู้ว่า บางการพบเจอแม้สั้นแต่สามารถเปลี่ยนใจคนได้ตลอดกาล ขีดขีดขีด หลายเดือนผ่านไปฉันเริ่มต้นชีวิตใหม่ในเชียงราย เปิดคาเฟ่เล็กๆที่มีวิวภูเขาฉันตั้งชื่อร้านว่า คืนฝน เพื่อระลึกถึงคืนนั้น บางครั้งออทิก็มาหาเขานั่งมุมเดิมเสมอสั่งโกโก้ร้อนเหมือนเดิมและเราพูดคุยกันเรื่องหนังสือชีวิตและรอยยิ้มใหม่ๆ วันหนึ่งเขามอบกล่องเล็กๆให้ฉัน ข้างในมีพวงกุญแจไม้สลักคำว่า เจอกันเพราะฝน เพราะฝนวันนั้นเราได้รู้ว่าความอบอุ่นไม่ต้องมาจากไฟในเตาผิง แต่อยู่ในใจคนที่เข้าใจเรา เขาพูดพร้อมรอยยิ้ม ขีดขีดขีด ฤดูฝนปีต่อมาฉันยืนอยู่หน้าร้านมองเม็ดฝนที่ตกบนหลังคาไม้เสียงนั้นทำให้ฉันนึกถึงคืนที่ได้ยินคำพูดว่า มากกว่า เข้ามาสิเย็นนี้ฉันไม่อยากได้แค่เพื่อนคุยเท่านั้น ตอนนั้นฉันไม่เข้าใจความหมายลึกซึ้งของมัน แต่วันนี้ฉันรู้แล้ว บางครั้งเพื่อนไม่ใช่แค่คนคุย แต่คือคนที่ทำให้หัวใจเราอบอุ่น และทำให้เรากลับมามีศรัทธาในชีวิตอีกครั้ง ขีดขีดขีด บทเรียนจากฝน ฝนไม่ได้มีไว้เพียงให้เราหลบแต่มีไว้ให้เราหยุดแล้วมองดูว่า ใคร อยู่ข้างๆในเวลาที่เราเปียกปอนที่สุด ออทีและฉันไม่ได้กลายเป็นคู่รักทันที แต่เราเป็นเพื่อนแท้ที่ค่อยๆเติมเต็มช่องว่างของกันและกันในแบบที่งดงามที่สุด เพราะสุดท้าย ความรักที่แท้จริงไม่ได้เริ่มจากคำเชิญชวน แต่มาจากความเข้าใจที่เกิดขึ้นในคืนฝนตก